ส่วนที่อำเภอโนนสูงก็เป็นอีกหนึ่งคลัสเตอร์เหมือนกัน อันนี้เป็นคลัสเตอร์งานขึ้นบ้านใหม่
อืม
ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ก็ต้องกักตัวอยู่ในบ้านนะคะ กักตัวอยู่ในหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่จึงต้องนำเครื่องอุปโภคบริโภคค่ะไปมอบให้กับชาวบ้าน ในตำบลธารปราสาทอำเภอโนนสูง หลังจากที่ทางศบคได้สั่งปิดหมู่บ้านค่ะ จากกรณีคลัสเตอร์งานบุญขึ้นบ้านใหม่ของสองสามีภรรยาชาวออสเตรเลียนะคะ ซึ่งสามีเนี่ยเป็นชาวออสเตรเลีย ภรรยาเป็นคนไทยเนี่ยแหละค่ะ จัดงานขึ้นบ้านใหม่ที่บ้านหนองแหนพัฒนาหมู่ที่ สิบเก้า ตำบลธารปราสาทอำเภอโนนสูง เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา โดยในไทม์ไลน์นี้ค่ะมีญาติสองคนมาจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งญาติสองคนนี้เนี่ยแหละค่ะเขามีอาการป่วยแต่เขาไม่ได้ไปตรวจหาเชื้อ
อืม
มาร่วมงานนี้ด้วย จากนั้นวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาค่ะ พระสงฆ์อายุ หกสิบหก ปี ซึ่งเป็นเป็นเจ้าอาวาสวัดดอนหวายตำบลธารปราสาท ซึ่งได้ไปประกอบพิธีสงฆ์รวมสวดมนต์และฉันภัตตาหารเช้าที่งานดังกล่าว เริ่มมีอาการไข้ มีเสมหะ ไปตรวจหาเชื้อเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม จึงยืนยันว่าพระสงฆ์ท่านนี้เป็นผู้ป่วยนะคะ รวมตอนนี้มีผู้ป่วยทั้งหมด เจ็ด ราย ยังรอผลอยู่อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ รายค่ะ
ต้องบอกแบบนี้ว่าตัวเลขหนึ่งร้อยห้าสิบรายที่รอผลนี้ไม่ใช่น้อยเลยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่ล่าสุดพันจ่าโททวีพิมพ์อุบลครับนายอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาก็ได้อ่านคำสั่งของนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาในการควบคุมพื้นที่การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นคลัสเตอร์งานบุญขึ้นบ้านใหม่ของชาวออสเตรเลียแล้วก็เป็นการตัดวงจรการแพร่ระบาดให้มีประสิทธิภาพก็จึงมีมตินะฮะปิดหมู่บ้านหนองแหนหมู่สิบและหมู่บ้านหนองแหนพัฒนาหมู่สิบเก้าตำบลธารปราสาท เนื่องจากมีพื้นที่ติดต่อกันเป็นเวลาสิบสี่วันครับโดยเริ่มตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้ชาวบ้านหมู่สิบจำนวนหนึ่งร้อยหนึ่งหลังคาเรือนนะฮะจำนวนประชากรห้าร้อยเจ็ดสิบห้าคนและชาวบ้านหมู่สิบเก้าจำนวนแปดสิบสี่หลังคาเรือนประชากรจำนวนสี่ร้อยเก้าสิบคนต้องถูกปิดหมู่บ้านไม่สามารถเดินทางเข้าออกหมู่บ้านได้ครับ
ค่ะ ทางอำเภอโนนสูงก็เลยร่วมกันกับองค์การบริหารส่วนตำบลธารปราสาทค่ะ จัดชุดเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มอาหารแห้งนำใส่รถเข้าไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ โดยตอนนี้ยังคงห้ามบุคคลภายนอกเข้าออกในหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยค่ะ พร้อมทั้งได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจอปพรกำนันผู้ใหญ่บ้านและอสมมาตั้งด่านสกัดทางเข้าออกหมู่บ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งเช่นเดียวกันกรณีนี้หากมีคนฝ่าฝืนก็จะถูกจับดำเนินคดีตามคำสั่งของศบคจังหวัดค่ะ โดยทางด้านนางสาวจินตนานันทิประภาผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตลาดแค ก็ได้นำเจ้าหน้าที่อสมเข้ามาตรวจสุขภาพ แนะนำการรักษาสุขอนามัยของชาวบ้านในช่วงที่ต้องปิดหมู่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วันด้วยนะคะ